I only call you when it's half past five. The only time that I'll be by your side. I only love you.
โอเคครับผมสวัสดีกับท่านผู้ชมทุกๆคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำการรีวิว <laughs> ต้องบอกว่ารีวิวอีเวนต์เหมือนเดิมนะครับ ก็ รอบนี้มันก็ได้มีอีเวนต์ใหม่เข้ามาแต่เหมือนจะเป็นอีเวนต์เลหลังนะ จะเป็น เลหลังตัวละครเก่าอ่ะ มันก็เหมือนจะมีรีมาร์มีไอ้นี่มโนรัตชุดแต่งงาน แล้วก็พระสุทนชุดแต่งงานแล้วก็โจอี้นะครับ อีเวนต์ตัวละครสุดแกร่งกว่าตัวละครใดๆกลับมาอีกครั้งยังไงผมว่าผมก็ให้ตัวนี้ครับ ยืนหนึ่งไอริน <laughs> แต่ก็ไอรินที่จะกลับมาผมว่ามันก็น่าจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะยากนะให้มันไม่ใช่ตัวละครใหม่นี่หว่า เออ อืม ผมต้องไปดูที่ที่ไหนอะกิจกรรมเลยปะ เดี๋ยวขอดูที่การ์ดก่อนว่ามีการรวมหรือเปล่านะครับ มีนะครับ มีการรวม อ๋อ ก็คือสุ่มคือรวมก็ของดีก็สี่ชิ้นนี้เลย ถ้าติดชิ้นไหนก็มีสิทธิ์ที่จะได้เลย ประมาณนี้นะ แต่ผมว่าเราก็ได้ชั้นล่างแหละ เอ้ย ต้องบอกว่าชั้นบนมาตรงเนี้ย เออ ไอ้สี่ ไอ้ห้าใบบนน่ะ น่าจะได้นะ แต่ห้าใบล่างนี่อาจจะยากหน่อยนะครับ โอเค ผมว่ายังไงก็ต้องไปอ่านกิจกรรมดีกว่านะ รอบนี้เหรอ เหมือนมันจะมาเป็นแบบ festival นะครับ อันนี้ผมก็ น่าจะ น่าจะ เดี๋ยวค่อยไปอ่านในประกาศแล้วกันนะ เออ แต่ในการที่เราจะหา หาแต่ละการ์ดคืออย่างน้อยเราต้องมีเงาเงาตัวละครคิตตันครบสามใบ ส่วนใบข้างหลังก็คือการ์ด A บวกของอะไรก็ได้ เออ ถ้าเราได้สร้อยคอหมาป่ามาเราก็จะได้รีมัดนะครับ ชุดแต่งงานกับอันนี้ก็เหมือนเดิมชุดทักซิโดแล้วก็มังกร ออโรรานะครับสำหรับตัวออโรราโจอี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับสี่ใบ ถ้าถามว่าควรทำไหมผมว่าผมไม่รู้ว่าอัตรา drop อยู่เท่าไหร่อ่ะ แต่ถ้ามีเพชรจำนวนหนึ่งผมว่าก็ดีนะ เผื่อฟลุกได้พระสุทนกับมโนรามาเล่นนะครับ อืม แต่ถ้ามีจี้ไม่พอผมว่าให้เก็บเพชรไว้ดีกว่านะ ตัวละครพวกนี้มันก็ไม่ได้โหดเท่าไหร่นะครับสำหรับผมตอนนี้นะ เออ อันนี้ผมก็ คิดประมาณนี้นะครับว่ามันก็ไม่ได้โหดเท่าไหร่ ผมก็มีแล้วแต่ผมยังไม่ได้ใช้เลยพระสุทนแต่งงาน ตอนนี้ผมใช้แต่ไอรินตัวเดียวอะเออ ผมก็ไม่ได้สนใจอะไรมากมายด้วย ส่วนมโนรานี่ด่านแท็กซี่ก็เหมือนจะหายไปแล้วใช่ปะเออ ผมก็ ไม่มั่นใจนะว่ามโนราจะเล่นแบบเล่นได้หรือเปล่า เล่นอยู่ในระดับที่สามารถเล่นพึ่งพาตอนที่ด่านแท็กซี่อยู่เหมือนเดิมหรือเปล่านะ เออ รีมันก็โหดอยู่นะครับ โหดอยู่ถ้ามีอะแต่มันก็ต้องใช้จี้ช่วยอ่ะ เออ มันต้องใช้จี้ช่วยหน่อยนะสำหรับรีมัด แต่ผมว่ามันมันก็ค่อนข้างที่จะโหดนะ เออ แต่ผมก็ไม่รู้อ่ะ อันนี้มันแบบสายล้มละลายไง อันนี้ก็ สายทำลายเมืองแล้วก็สร้าง ดูดก็อาจจะสายล้มละลายเหมือนกัน ส่วนอันนี้ก็สายชิงวีคนะ ส่วน ออโรราโจอี้ก็สายชิงวิกเหมือนกันนะครับ ก็เลือกตัดสินใจกันเอานะครับ แต่ถ้าถามว่าแนะนำไหมผมก็ไม่แนะนำเท่าไหร่นะ แต่ถ้ามีเพชรเหลือ แล้วก็อยากทำก็ทำได้นะครับ เพราะ ระยะกิจกรรมมันก็น่าจะนานอยู่พอสมควรนะครับ เอ่อมีรางวัล tourist นะครับ เราก็จะได้ซองมานะ เออไลน์กับ triple ก็จะได้อย่างละสิบเพชร เล่นรางวัลครั้งที่หนึ่งก็จะได้มา อย่างน้อยทุกวันก็เล่นนะครับ เออ เผื่อมันจะฟลุกฟลุกได้การ์ด A บวกมาแล้วกันนะ เออ เผื่อโชคดีไง แชมเปี้ยนลีกยังอยู่เหมือนเดิม อีเวนต์พิเศษนะครับ โอ้ยึดเค อันนี้คืออะไรอ่ะ เนี่ยการ์ดล่างมันการ์ดการ์ดการ์ดอ่อนอีกแล้วอ่ะ ผมไม่ชอบใจเลยว่ะ <laughs> มอร์กาน่าเอสเทลดาร์กเทอร่านะครับ แล้วก็ดาร์กมาโนลา อันนี้บอกเลยแบบเล่นได้จริงๆก็มีเวสตาเนวานาที่ถูกปลุกกับโทษอัสลันนะแรปเปอร์แจ็คสันนี่ผมไม่รู้ความสามารถนะ ผมไม่ผมไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่อ่ะแพ็กการ์ดตัวละครพิเศษร้อยล้าน arena โอ้ เหมือนเราจะต้องใช้อะไรอ่ะ ได้รับเมื่อเล่น arena ในแผนที่ดินแดนเวทมนต์สามตาในช่วงระยะเวลาอีเวนต์ได้วันละครั้ง อ๋อ เดี๋ยวผมก็ต้องไปเล่นนะ ก็ถือว่าวิธีการหาของการ์ดนี้ก็เราต้องเล่นให้ครบสามตาในช่วงระยะ แบบ วันนึงอ่ะ ใช่ไหม วันนึงก็คือเราต้องเล่น arena ในแผนที่ดินแดนเวทมนต์สามตา เออ เราถึงจะได้ใบนี้มาใบนึง อ๋อ แต่ถ้าคนไม่อยากได้แพ็กการ์ดพวกนี้เราก็สามารถเก็บสี่ใบเพื่อมาแลกอัญมณีได้นะครับ เออ ก็แล้วแต่กันไปนะ เออ อยากได้การ์ดหรืออยากได้ตังก็มาสุ่มหาแพ็กการ์ดนี้ เพราะเราสามารถขายการ์ดแบบการ์ดตัวละครเพื่อเอาตังค์ได้ไง เออ ก็ตัดสินใจกันเอานะครับ อันนี้ก็ขายอัญมณีได้เหมือนกัน ก็แล้วแต่ แต่อันนี้จะใช้แพงหน่อยใช้ ต้องบอกใช้เยอะหน่อยใช้สี่ใบนั่นเอง โอเค ผมว่าเราไปดูที่ประกาศดีกว่านะ ประกาศน่าจะชัดเจนที่สุดแล้วว่ามีอะไรมั่ง ตัวละครสุดฮิตที่กลับมาอีกครั้งนะครับ ก็พระสุทนชุดแต่งงานก็จะมี buff นะ buff ก็คือ buff โอ่งนะครับ ก็คือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดึงฝ่ายตรงข้ามและรับบริจาคเมืองที่แพงที่สุดของฝ่ายตรงข้ามนะ ส่วนมโนราชุดแต่งงานก็ buff ก็คือเมื่อมาตกพื้นที่ของฝ่ายตรงข้ามโอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยกเว้นค่าผ่านทาง หนึ่งครั้ง แล้วก็โอกาส หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขโมยค่าผ่านทางที่ถูกคูณมาอยู่เป็นเมืองที่แพงที่สุดของฉัน และไม่สามารถย้ายค่าผ่าน ย้ายค่าผ่านทางที่ถูกคูณได้นะครับ ส่วนของรีมันก็ โอกาส สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อก่อสร้างอ่ะ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ซื้อต่อพื้นที่ฝ่ายตรงข้ามภายในแถว แล้วก็สลายการป้องกันการซื้อต่อและทอยเต่าอีกครั้งหนึ่ง ไม่มีเอฟเฟกต์ double นะครับ ส่วนออโรราโจอี้ก็ได้หมวกนะ ได้หมวก เออ ก็ประมาณนี้นะ เหมือนหมวก หมวก หมวกลา สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ทอยเต่าอีกครั้ง แต่ลานี้เท่าไหร่ไม่รู้นะ สี่สิบแปด หรือ สี่สิบเก้า ผมก็จำไม่ได้ โอเค ก็ได้อย่างละหนึ่งร้อยเพชรนะครับ ถ้าเราปิด ปิดได้สักตัวหนึ่ง อ๋อ ก็มาอยู่ในเขาเรียกว่าแจ็คพอตนะครับ สุ่มแจ็คพอต สิบ เพชร ก็สุ่มหาพวกนี้ แล้วก็มี mega jackpot ด้วย เย็ดเค ห้าสิบ เพชร โอ้โห ผมบอกเลยมีหมดตรงหมดตัวกันบ้างแหละ ถ้าอยากได้จริงๆนะสำหรับคนที่ไม่มีอ่ะ แล้วก็เมื่อเราสุ่มครบทุก ยี่สิบ ครั้งเราจะรับวัตถุดิบตัวละครสุดฮิตที่กลับมา ก็คือแพ็กการ์ดสุ่มนั่นเองนะ ไอ้สุ่มสุ่มวัตถุดิบอ่ะ เออ ก็รวมไปก็ ห้าสิบ เพชร ก็พันเพชรนะ อืม ทุกๆพันเพชรเราก็จะได้ซองการ์ดมาหนึ่งซองการ์ด มีการฟรีกแล้วก็แลกเปลี่ยนนะ เออ มีอะไรอีกเปล่าเนี่ย แล้วก็อีเวนต์ประจำสัปดาห์นะครับ อีเวนต์ที่ห้ามพลาดดีกว่า อีเวนต์ที่ห้ามพลาดก็ โกยเพชรวันที่สิบเจ็ดเหรอ อันนี้คืออะไรอะ อีเวนต์โกยทองพิเศษ รายละเอียดระยะเวลาปุ๊บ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  ก็ประมาณนี้โกยทอง แล้วก็พิเศษโกยเพชรวันที่สิบเจ็ดในเวลาดังกล่าว อันนี้ผมผมว่าเขาพิมพ์มาไม่ค่อยเข้าใจนะ มันก็วันที่อะไรอะ วันที่สิบเจ็ดก็คือวันอาทิตย์นะครับ มันคือวันอาทิตย์นั่นเอง ก็จะมีการโกยเพชร แต่ผมก็ไม่รู้ว่าช่วงไหนเวลาไหนนะ ในช่วงเวลาดังกล่าว ไหนอะดังกล่าว นี่เหรอ ตีสามถึงสิบโมงหรือบ่ายสามถึงหกโมงเหรอ มันก็ไม่ใช่อ่ะ อันนี้มันอีเวนต์ช่วงเวลาแห่งความสุขอ่ะ เออ อันนี้ผมไม่เคลียร์นะ ผมไม่เคลียร์กับคำว่าพิเศษโกยเพชรวันที่สิบเจ็ดนะ ผมไม่รู้ว่าวันเวลาตรงไหนนะครับสำหรับการที่เขาเขียนประกาศออกมาอย่างนี้ แล้วก็มีอีเวนต์ login พิเศษ ก็ระยะเวลาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก นะครับ ก็เวลา หกโมงเย็นถึงตีสี่ในวันถัดไปนะ อ๋อ อันนี้เหมือนเดิมรับเขาเรียกว่ารับใบผลไม้ A ที่ผมมี ตอนนี้ผมเก็บไปค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะสำหรับการ์ดพวกนี้ เดี๋ยวผมก็คงจะไปแลกลูกอมดาวรัวๆ ผมก็ว่าจะเก็บลูกอมดาวให้ครบเยอะๆก่อน นะ เออ แล้วก็มีเพิ่มคะแนนอะไรอ่ะ อ๋อ ส่งใบ cover นะ โอเค มีอะไรอีกแบบนี้ มี arena นะครับ arena ร้อย เอ็ม คืออะไรอ่ะ เดี๋ยวระยะเวลาก็คือวันที่ สิบห้า ถึงวันที่ สิบเก้า นะครับ ก็เดี๋ยวก็รีอ่ะ อังคารหน้า น่าจะใช่ปะ น่าจะนะ น่าจะ ใช่ใช่ใช่โอ้ย รีเหมือนเดิม ไม่ได้มีการเพิ่มวันอะไร กฎแห่งการแข่งขันก็คือในแต่ละบล็อกค่าผ่านทาง ค่าก่อสร้าง ค่าซื้อต่อจะเพิ่มขึ้น แล้วก็ในแต่ละบล็อกค่าผ่านทาง ค่าก่อสร้าง ค่าซื้อต่อจะเท่ากัน ไม่ต้องจ่ายถ้าค่าผ่านทางน้อยกว่า หนึ่งร้อย เอ็ม อ๋อ แล้วก็สกิล skill ตัวละครและจี้เครื่องรางจะไม่แสดงผลยกเว้นจี้เครื่องรางของ arena เท่านั้น ก็คือการอะไรก็ได้นะครับ แต่ผมเน้นให้ใช้ตัวละครที่มันมีอัตราการคุ้มเต่าที่สูงๆหน่อยนะ เออ เพื่อจะได้ทอยแบบ ค่อนข้างที่จะดีอะถ้ามันออกนะ แล้วก็ในช่วงเวลาระยะเวลากิจกรรมดินแดนแห่งเวทมนต์จะเปิดเล่นทุกวันนะ แล้วก็จะไม่เปิดให้เล่นในแชมเปี้ยนลีก อ๋อ อันนี้ก็ปกตินะ อีเวนต์ login พิเศษก็คือจะได้รับไอเทมดังกล่าวนะครับ ก็จะมีประมาณนี้ ฟับ แล้วก็มีอีเวนต์รอบพิเศษ ก็คือ เล่นสามครั้งก็จะได้ตาประทับหนึ่งอัน โอเค มีอะไรอีกเนี่ย ส่วนกล่องอัญมณีประกายผึกก็มีประมาณนี้นะครับอืมผมก็ขี้เกียจละ ขี้เกียจละโอเค ก็ประมาณนี้ครับสำหรับอีเวนต์นี้ เราก็จะได้แพ็กการ์ดมานะแพ็กการ์ดมาสุ่ม นี่ไงเฮ้ยได้ถุงมือไททันด้วยยึดเค แล้วก็ได้อันนี้มาแล้วก็ได้อันนี้มาแล้วก็ได้ขังมานะ แล้วเราเออมันเป็นอีเวนต์พิเศษนะสำหรับมันก็มีคนรู้อยู่แล้วเปล่าวะ <laughs> คือเกมเกมเศรษฐีมันดีช่วงช่วงที่ผมผ่านมาแต่ผมคือผมไม่ค่อยได้เล่นทุกวันผมก็เลยไม่รู้ว่ามันมาไงมันคือมันคืออะไรหรอมันคือกิจกรรมฉลองกิจกรรมพิเศษต้องบอกว่าฉลองกิจกรรมพิเศษนั่นเองนะครับคือเมื่อวันพุธอะวันพุธวันพุธวันพุธที่ผ่านมาปะเออวันพุธที่ผ่านมา วันนี้วันอะไรเนี่ย วันนี้วันศุกร์นะเออวันพุธที่ผ่านมาคือมันมีการเล่นคือถ้าเราชนะชนะชนะสูงสุดสามครั้งอะคือเมื่อเราชนะหนึ่งครั้งเราจะรับแพ็กการ์ดตัวละคร S บวกหนึ่งครั้งหนึ่งอันน่ะคือสูงสุดสามอันคือเราสามารถได้รางวัล login กับรางวัลชนะก็รวมเป็นสี่ สี่ซองการ์ดอันนี้ผมไม่ได้เล่นแต่ถือว่ามันค่อนข้างดีนะแล้วก็มาวันพฤหัสที่ผ่านมาก็คือมันมีตั๋วสุ่มจี้เครื่องรางสุดฮิตเมื่อ login แล้วก็ เมื่อชนะผมก็ได้ไปสี่อันคือผมได้อันที่ของผมของผมไม่มีอะอย่างนวมอะเออนวมผมก็ได้มา คือมันเป็นอะไรที่ถือว่าโอเคมากเลยนะครับแต่มันก็ไม่ทันแล้วไงเออคือมันผ่านไปแล้วนะสำหรับเมื่อวานส่วนวันศุกร์วันศุกร์ก็คือวันนี้วันศุกร์มันก็จะได้รางวัล login ก็คือตั๋วรูเล็ตทอง วี ไอ พี ตามตอน login เมื่อกี้แล้วก็เล่นชนะสามครั้งก็เหมือนวันนึงอะเราต้องเราต้อง login เวลาไหนก็ได้นะเออ แล้วก็เราก็ไปเล่นชนะให้ครบสามครั้งแล้วถึงจะได้แบบได้ครบอะเออก็เหมือนเราเรามันดีตรงเนี้ยคือเราก็จะได้ตั๋วตั๋วรูเล็ตทองมาสุ่มหาทองด้วยอะเออส่วนวันเสาร์เราก็จะได้ลูกอมดาวส่วนวันอาทิตย์ เราก็จะได้เพชรเออก็คูโอ้โหก็แบบโคตรคุ้มนะเออกิจกรรมนี้ฉลองกิจกรรมพิเศษนี้โคตรดีนะครับสำหรับผมแบบเออแม่งตกใจอ่ะแม่ง เกมไม่คิดว่าเกมจะกล้าแจกอะไรขนาดนี้นะเออโอเคผมขอมุนก่อนเลยแล้วกันนะครับ ได้สิบล้านก็ฮา อืมเป็นไงหนึ่งแสนหนึ่งแสนก็คุ้มนะพอเราได้ของฟรีไงเออเราไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ เพราะมันของฟรีอยู่แล้ว โอเคหนึ่งแสนก็ ปึ๊บประมาณนี้นี่ช่วงเวลาแห่งความสุข หนึ่งชั่วโมงแห่งเวลาความสุขแต่ผมไม่สุขหรอก เพชรดิเฮ้ย เพชรดิเฮ้ยสวย แล้วช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นเขาเรียกอะไรโกยเพชรโกยทองเท่าไหร่นะครับผมเอาจากการ <laughs> เปิดลูกบาศก์หาเพชรเอาผมว่ามันค่อนข้างที่จะดีอ่ะ โอ้โหดูชุดทักซิโดเหมือนขึ้นง่ายอะเมื่อกี้ <laughs> อย่าไปหลงเชื่อกันนะเออแม่งผมว่าเดี๋ยวแม่งเดี๋ยวเสียกันเยอะไงเออเก็บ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 มันแล้วแต่แล้วแต่เดี๋ยวผมไปดูที่ร้านค้าก่อนมีอะไรเปล่าวะ ไม่มีอะไรเลยนะไม่มีอะไรเลย ตัวละครสุดท็อป ท็อปจริงหรือเปล่าวะ ไหนไปดูใหม่ดิ หน้าแสดงภาพ เนี่ย ท็อปมูฮุนลิกะไอรินลิโก้เฮ้ยพัสุทนติดท็อปด้วยวะ <laughs> แต่มันเล่นยากไงผมขี้เกียจเล่นไงผมเล่นไอรินดีกว่าเหมือนเดิมแหละ ตัวละครที่ดีที่สุดในโลกนี้ตอนนี้สำหรับเซิร์ฟเวอร์ประเทศไทย โอเคอันนี้ก็ใช้สิบพันลูกอมดาวในการซื้อนะครับ เออเออ เฮ้ยอันนี้ห้าห้าร้อยเองเหรออย่าพูดว่าห้าร้อยเองต้องห้าร้อยต้องห้าร้อยเพชรได้อัญมณีประกายผึกสองแล้วก็กล่องสมบัติพิเศษสองแล้วก็อัญมณีระดับสูงสองไม่คุ้มเท่าไหร่นะเออไม่คุ้มเลยแหละ โอเคอันนี้ก็สองล้านก็ซื้อเอานะเผื่อเผื่อเผื่อหมุนแล้วได้เพชรไงแล้วแต่แล้วแต่แต่ผมก็ไม่แนะนำนะครับ โอเคอีเวนต์นี้สำหรับผมผมคิดว่ามันไม่ ไม่น่าไม่น่าหาเท่าไหร่นะเอออีเวนต์ที่แล้วผมลืมรีวิวตรงนี้เลยอะสำหรับการการเช็คชื่ออะเออแม่ง ก็หากันได้นะแต่เพชรมันน้อยอะเออแต่ก็ดีอะดีกว่าไม่มีอะเราก็ได้ประมาณเท่าไหร่อะพันแปดนะพันหกหรอพันห้านี่หว่าได้มาพันห้าเองเราอินสามวันยี่แปดวัน อันแล้วส่วนอัญเชิญนี้ผมก็ไม่สนใจอยู่แล้วครับเพราะผมก็ไม่น่าจะมีใครเชิญถึงตรงนี้ก็เลยไม่ต้องสนใจสำหรับอีเวนต์เชิญเพื่อนนะ เออก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการหาเพชรหาทองก็ประมาณนี้ส่วนอีเวนต์นี้ผมก็แล้วแต่นะครับเออใช้สิบเพชรก็ได้เล่นสักพันเพชรสองพันเพชรก็พอนะสำหรับคนที่มีเพชร แต่ก็แล้วแต่ว่าอยากได้หรือเปล่าถ้าอยากได้ก็หานะเหมือนผมไงผมอยากได้อะไรผมก็หา ถ้าผมไม่อยากได้ผมก็ไม่หาไง งงไหม เนี่ยแชมเปี้ยนเนี่ยที่ว่าหาแล้วอยากได้เนี่ยได้มาก็ยังไม่ได้เล่นเลย <laughs> เออนาเดียที่หามาได้เออผมได้มาผมยังไม่อยากเล่นเลย ผม คือมันมีตัวละครขี้โกงมาหนึ่งตัวแล้วตัวละครอื่นที่เราตั้งใจหาอีเวนท์ที่แล้วมันก็ถือว่าไม่จำเป็นเลยไงเออสำหรับผมนะเนี่ยพระสุทนพระแต่งงานผมยังมีเลยคือโอ้โหผมผมก็มีค่อนข้างเยอะตัวละครโกงๆอ่ะแต่ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นหรอกนะเวลาที่ถูกปลุกผมก็ไม่ได้เล่นแล้วตอนนี้ผมเล่นอยู่ตัวเดียวเออ <laughs> ผมเล่นไอรินที่ตัวเดียวคือมันไม่สามารถเปรียบอันได้นะแล้วแต่ว่าคนอยากเล่นแบบ สาย victory หรืออยากเล่นสายล้มละลายนะครับก็เป็นเรื่องตัดสินใจกันนะสำหรับอีเวนต์นี้ก็มีประมาณนี้นะครับโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ